สวัสดีครับบ่นไปเรื่อย อี พี นี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องของสถานการณ์ของคริปโตเคอเรนซีหรือสถานการณ์ของ Bitcoin ในเวลานี้นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ณเวลาที่เราอัดอยู่เนี่ย Bitcoin มันได้ลงไปในราคาที่ค่อนข้างจะต่ำมากกันนะประมาณ สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์หรือ สองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ แล้วยังมีแบบหลุดจาก สองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ลงไปอีก โอเคเราก็เลยจะมาคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin นะ แล้วแบบสถานการณ์ของคริปโตตอนนี้จะเป็นยังไง แล้วก็ยังมีเรื่องอะไรที่มันยังน่ากังวลใจอยู่อีกนะครับ ต้องบอกนะครับว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เรียกว่าตลาดหมีหรือตลาด bear อย่างแท้จริงเลย ตลาด bear มันคือตลาดของอ่าทุกอย่างแหละที่แบบเหมือนกับว่า มันไม่ใช่ขาขึ้นแล้วแบบมันอาจจะเป็นขาลงอาจจะซบเซาในระยะยาวไปเลยอย่างเงี้ย คือที่ผ่านมาครับ บิตคอยน์เนี่ยถูกเหมือนกับว่าถูกเบรกไว้ด้วยแบบเศรษฐกิจของโลกเนาะ ด้วยหลักครับปัจจัยอ่ะมันจะมาจากหลักๆเลยก็คือ อ่าหนึ่งครับผมการที่เฟดอ่าประกาศขึ้นดอกเบี้ยในประเทศอเมริกาเนาะซึ่งเฟดเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยครับเขาจะมีอ่ากลยุทธ์ในการที่จะแบบเบรกภาวะเงินเฟ้อด้วยการขึ้นดอกเบี้ยโอเคแหละครับพอเวลาขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับว่า ปริมาณเงินนะครับที่จะต้องอยู่ในอ่าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นหุ้นไม่ว่าจะเป็นคริปโตอะไรอย่างเงี้ยยิ่งคริปโตเนี่ยมันเสี่ยงมากเลยเนาะก็จะถูกครับดึงไปอยู่ในการลงทุนที่มันมีความปลอดภัยมากกว่าอย่างเช่นในกรณีนี้ครับพอเฟดเราขึ้นดอกเบี้ยใช่ปะการฝากเงินในธนาคารเอ่ยการซื้อพันธบัตรรัฐบาลเอ่ยอย่างเงี้ยก็จะมีอัตราดอกเบี้ยที่มันสูงขึ้นซึ่งของพวกนี้ครับมันจะมีความมั่นคงที่มากกว่าคริปโตหรือมากกว่าหุ้นด้วยซ้ำมันก็เลยเป็นการที่ดึงเงินนะครับออกจากในส่วนของ Bitcoin ไปเลยก็ว่าได้ครับผมอ่ะปัจจัยที่สองครับ ปัจจัยที่สองคืออ่าเกิดจากการที่แบบเกิดภาวะ stagflation ทั้งโลกครับ stagflation มันคืออะไร stagflation มันคือภาวะที่เป็นภาวะเงินฝืดแล้วดันเหมือนกับว่าของมันยังแพงเนี่ยโดยหลักปกติแล้วครับเวลาเงินฝืดอะเนาะของมันจะไม่แพงขนาดนี้แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าเงินก็ยังฝืดนะแล้วของก็ดันแพงขึ้นอีกเนี่ยพอมันเกิด stagflation นะครับมันก็ทำให้หลายๆคนจะมีความกังวลในแง่ของการจับจ่ายใช้สอยหรือการลงทุนที่มันจะโอ้โหน่ากังวลมากขึ้นกว่าเดิมอะโดยปกติแล้วครับเวลา เกิดภาวะ stagflation อย่างเงี้ยครับอย่างแรกอะสิ่งที่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยก็คือคนจะไม่กล้าลงทุนพอคนไม่กล้าลงทุนนะครับเงินที่จะไหลเข้าไปสู่ใน Bitcoin อย่างเงี้ยก็จะไม่ได้เยอะละพอมันไม่ได้เยอะปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ Bitcoin มันจะไม่เป็นขาขึ้นแล้วรวมถึงตลาดคริปโตทั้งตลาดด้วยอย่างเงี้ยครับพอมาถึงตรงเนี้ยครับหลายคนก็จะเริ่มมองแล้วว่าเฮ้ยแล้วมันจะมีอะไรปัจจัยอย่างอื่นตามมาอีกไหมจริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนเนี้ยปัญหาของ Bitcoin ครับมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่ อ่าเซลเซียสว่าเขาได้ประกาศว่าห้ามมีการฝากถอน Bitcoin อย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นการเป็นเป็นเหมือนกับว่าเป็นสัญญาณเตือนไกลๆครับว่าเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin หรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เราเกิด Luna Luna Crisis เนาะเอ่อเกิดแบบภาวะทั้งแบบทั้ง Luna ทั้งเหรียญ Terra ที่บอกว่าเป็น อ่า stable coin เงี้ยมันก็เริ่มมีความน่ากังวลแล้วว่าเฮ้ยแล้ว Bitcoin มันจะลงไปแบบนั้นไหมมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเงี้ยพอณตอนเนี้ยครับพอเรามาเช็คตามข่าวต่างๆเนี่ยหลายคนก็จะเริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับตัวบริษัท MicroStrategy ซึ่ง MicroStrategy นะครับมันเหมือนกับว่าเขาเป็นบริษัทที่ถือ Bitcoin เนี่ยมากที่สุดย่อยมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้แล้วเหมือนกับว่าบริษัทนะครับกำลังมีปัญหาด้วยความที่ว่า MicroStrategy ครับมีต้นทุนการถือ Bitcoin เนี่ยที่ราคา สามหมื่น ดอลลาร์โดยเฉลี่ยนะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยครับราคา Bitcoin มันอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์เนาะหมายความว่าตอนนี้เขาอะ ขาดทุนไปแบบค่อนข้างจะเยอะมากแล้วอย่างน้อยก็เกือบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้มาเนี่ยแล้ว Bitcoin ราคามันยังลงไปมากกว่านี้อีก อ่าบริษัทจะต้องแบบขายอะขายเพื่อแบบชดเชยการขาดทุนนะเหมือนกับเป็นการ cut loss นะเนาะเป็นภาษาที่เราจะพูดว่าแบบในภาษาหุ้นภาษาคริปโตเงี้ยเพื่อทำให้แบบเป็นการรักษาเงินกระแสเงินสดอะที่ยังมีอยู่เพราะถ้าเกิดว่าราคา Bitcoin อะครับที่เขาถือไว้ สามหมื่น ดอลลาร์เนี่ยอยู่ดีมันลงไป หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เงี้ยหมายความว่าเงินต้นของเขาเนี่ยมันจะหายไปทั้งหมด สองหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ ซึ่งมันก็อาจจะลงไปได้มากกว่านี้อีกในระดับแบบพอสมควรเลยเนาะรวมถึงอีกบริษัทหนึ่งครับที่ว่าถือ Bitcoin ก็คือ Tesla แน่นอนครับว่าพอ Tesla เขาถือ Bitcoin เนี่ยมูลค่าบริษัทนะครับก็อาจจะมีความผันผวนตามตัวราคา Bitcoin ที่มันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงอะเนาะแต่ว่า Tesla จะไม่ได้ถือเยอะเท่ากับแบบ ไม่ได้ถือเยอะเท่ากับบริษัท MicroStrategy อ่ะเขาบอกว่าเหมือนกับว่า MicroStrategy เนี่ยถืออยู่ประมาณ หนึ่งแสน กว่าเหรียญ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กว่าเหรียญเออหมายความว่าแบบ อืมก็อาจจะมีผลนะถ้าเกิดว่าเขามีการเทขายเหรียญทั้งหมดลงมาเนาะเพราะว่าอย่างกับตอนนี้หลายคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า Bitcoin ที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้มันยังไม่ออกมาทั้งหมดเพราะมันยังขุดได้ไม่พอเงี้ย มันก็มีความกังวลนะครับว่าเพราะว่าถ้าเกิด MicroStrategy เนี่ยเลือกที่จะขายทิ้งแทนที่เลือกที่เป็นการซื้อถั่วเพิ่มอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้ตลาดของ Bitcoin เนี่ยมัน crash ลงไปแบบในระดับที่แบบน่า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 เรียกว่าไงน่ากังวลใจมากเออซึ่งตอนนี้ครับ มันก็มีหลากหลายเหตุการณ์เนาะที่เราต้องมาดูกันว่า จากเนี้ยราคาของ Bitcoin จะเป็นยังไงแล้วเราควรจะเข้าซื้อราคาไหนใช่ปะจริงๆแล้วครับถ้าเกิดว่าในมุมมองของเราอะนะ ตอนนี้ราคามันไม่มีใครที่สามารถซื้อที่ก้นหลุมได้แล้วก็ไม่มีใครที่จะสามารถที่จะแบบว่าไปขายในราคาที่แบบยอดดอยได้อย่างเงี้ยเราก็จำเป็นจะต้องแบบวิเคราะห์กันให้มากขึ้นนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อเนาะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้แม้กระทั่งคนที่ขุดเหรียญ Bitcoin ครับคนที่ขุด Bitcoin ตอนนี้ก็คือชักปลั๊กกันออกไปเยอะมากแล้วตามที่มีข่าวออกมาเนาะมันก็เลยทำให้แบบในมุมมองของเราครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปนะ เราก็เลยคิดว่ารอให้ กราฟมันมีการปรับตัวให้เห็นแนวโน้มเป็นขาขึ้นชัดเจนก่อนไหม เพราะว่าตอนนี้ครับตลาดเหมือนกับกับกำลังมีความกังวลในแง่ของวันพุธเนาะวันพุธหรือวันพรุ่งนี้ที่จะมีการพิจารณาเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยหรือการส่งสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเออแต่ว่ามันก็มีหลากหลายกระแสนะครับที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยราคานี้แหละเป็นแบบคนจะต้องกว้านซื้อแล้วนะอย่างเช่นแบบกองทุน Skybridge Capital ครับเขาก็บอกว่าณเวลาเนี้ยเป็นจุดที่แบบเราควรจะเข้าไปซื้อ Bitcoin นะซื้อ Ethereum นะหรือว่าเงินสกุลอื่นๆอีกอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับมันก็ยังมีความน่ากังวลใจอยู่เนาะแต่ว่าแต่ว่าหลายข่าวครับ ก็มีการที่จะแบบโต้แย้งอยู่ว่าเฮ้ยราคาเนี้ยมันน่าซื้อแล้วเออรวมถึงอ่าจากตอนแรกครับที่ว่า Binance มีการปิดประกาศไม่ให้ฝากถอน Bitcoin แต่ว่าตอนนี้เขาก็กลับมาเปิดให้ถอนแล้วเนาะรวมถึงอ่ามีใครอ่ะ เหมือนกับว่า เหมือนเหมือนกับว่าแบบมันจะมีผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนนะอย่างเช่นแบบอ่า คนที่เขียนหนังสือพ่อสอนลูกรวยครับเขาชื่ออะไรนะโรเบิร์ตคิโยสกิเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยราคาเนี้ยควรจะต้องซื้อนะถ้าเกิดว่าราคามันร่วงต่ำถึง สองหมื่น ดอลลาร์เนี่ยเป็นราคาที่คนจะช้อนมากเพราะนี่อาจจะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับยังไงก็ตามนะครับการที่ Bitcoin หรือตลาดคริปโตเนี่ยมันติดลบตอนนี้จากต้นปีอ่ะโหไปแบบประมาณแบบห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอย่างเงี้ยมันก็มีหลากหลายผลกระทบที่มันเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะตอนเนี้ยในอเมริกาครับมันมีผลกระทบที่เกิดขึ้นเยอะมากเลยอย่างเช่นอ่าบริษัท หลายๆอย่างที่ทำเป็น exchange ของ cryptocurrency ครับอย่างเช่น Coin Coinbase หรือ Gemini ครับพวกนี้ก็มีการแถลงการว่าจากนี้ครับเราจะมีการชะลอการจ้างงานหรือว่า lay off พนักงานบางส่วนออกไปครับเนื่องในตลาดพอคือตลาดคริปโตมันมีความซบเซาเนี่ยมันทำให้ปริมาณการเทรดต่างๆในระบบอย่างเงี้ยมันลดลงเยอะมากๆก็อาจจะเป็นผลทำให้บริษัทนะครับ ที่เป็นบริษัท exchange ทั้งหลายเนาะโดยปกติแล้วเขาจะอาศัยกำไรจากในส่วนของการที่มีเก็บค่าธรรมเนียมในการให้ที่ผู้คนมาซื้อขายอย่างเงี้ยมันลดน้อยลงแต่ว่ายังไงก็ตามครับ Binance กลับเป็นเหมือนกับว่า กลับเป็นเหมือนหัวหอกเลยบอกว่าเฮ้ยเราจะไม่ลดการจ้างงานเพิ่มนะเราจะไม่ลดการจ้างงานเออเราจะไปเพิ่มการจ้างงานเราจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นรวมถึงเราอาจจะแบบมีการไป take over บริษัทอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังมีอีกหลากหลายบริษัทนะครับที่มีการปลดพนักงานออกไปเช่นแบบ คริปโต ดอท คอม หรืออะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเอาเป็นว่ายังไงเราก็ต้องมารอดูกันก่อนนะครับว่า Bitcoin จะลงไปที่เท่าไหร่แล้วจะมีโอกาสกลับมาไหมในความเห็นเราถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้อ่าเฟดมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยขึ้นอ่าขึ้นแบบ เป็นแบบในสถานที่แบบน่ากังวลมากเนี่ย Bitcoin ก็อาจจะมีให้เห็น สองหมื่น หรือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน อาจจะดูไปอย่างนั้นเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าพวกนี้เฟดไม่ได้มีสัญญาณชัดเจนออกมาอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีตลาดที่มีความเป็นไซด์เวย์ไประดับหนึ่งอาจจะแบบขึ้นขึ้นลงๆอยู่อย่างเงี้ยประมาณสัก หลายๆสัปดาห์จนกว่าจะแบบจะมีการประกาศขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งเพราะด้วยความที่ว่าตอนนี้อัตราเงินเฟ้อทุกประเทศในโลกค่อนข้างจะสูงมากนะครับก็บ่นไปเรื่อย อี พี นี้นะครับสิบนาทีแล้วก็ถือว่าเราก็เลยแบบเห็นสถานการณ์มันค่อนข้างจะมีความแย่มีความน่ากังวลมากก็เลยจะเอามาชวนคุยกันว่าเฮ้ยต้องรับมือยังไงอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้ไงเราก็คิดว่าควรจะต้องถือเงินสดไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเอาไว้ค่อยไปรอดูกันนะครับว่า จะทำยังไงต่อไปกับช่วงเวลาของปีนี้ที่เหลือก็วันนี้บ่นไปเรื่อย อี พี นี้ขอลาแล้วครับสวัสดีครับ